ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบแปด เดือนมิถุนายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่สี่ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ในพระเยซูนั้น พระองค์ได้ทรงเลือกเราไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะทรงเริ่มสร้างโลก เพื่อเราจะบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสุภาษิตบทที่ สิบหก ข้อที่ เก้า ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า และพระวจนะของพระเจ้าในเยเรมีบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่ สิบสาม ถึงข้อที่ สิบสี่ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ในพระองค์นั้นท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน เมื่อท่านได้ฟังสัจจะ วาทะ คือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของท่าน และได้วางใจในพระองค์ ได้รับการผนึกตราไว้ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งพระสัญญา เป็นมัดจำของการรับมรดกของเรา จนกว่าเราจะได้รับเป็นกรรมสิทธิ์ เป็นที่ถวายสรรเสริญแด่พระสิริของพระองค์ อาเมน ในวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ว่า เจ้าเป็นลูกที่รักของเรา เราได้เลือกเจ้าตั้งแต่ก่อนสร้างโลก เพื่อให้เดินไปด้วยกันกับเราบนเส้นทางที่เราได้วางไว้ให้แก่เจ้าโดยเฉพาะ ลูกเอ๋ย แทนที่จะพยายามคาดเดาถึงแผนการของเราที่มีต่อเจ้า จงมุ่งมั่นและเอาใจใส่ในการก้าวไปด้วยกันกับเรา ถ้าเจ้าวางใจว่าแผนงานของเราเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เจ้าก็จะสบายใจและเพลิดเพลินไปกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันได้ ความหวังอนาคตของเจ้านั้นมาจากสวรรค์ ซึ่งเป็นที่ที่มีความปิติยินดีอยู่เป็นนิจ ความยินดีนี้รอคอยเจ้าอยู่ และไม่มีสิ่งใดที่จะมาขโมยมรดกอันล้ำค่านี้ไปจากเจ้าได้ บางครั้งเราก็เปิดเผยให้เจ้าได้สัมผัสเพียงเศษเสี้ยวของสิ่งที่เจ้าจะได้สัมผัสในอนาคต เพื่อหนุนใจและผลักดันให้เจ้าก้าวเดินต่อไป แต่จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่การมีชีวิตที่ใกล้ชิดกับเราเสมอ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ได้รับพระพรจากพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
ยามตื่นข้าสรรเสริญยามเย็นข้าสรรเสริญยามสุขข้าสรรเสริญยามโศกยังสรรเสริญข้ายังคงร้องเพลงข้ายังคงเต้นรำในความอายุติธรรมข้าจะเป่าร้องว่าทรงเป็นความหวัง ใจ คือความหวัง ของทุกหัวใจความรักของพระองค์มันคงนิจนิรันดร์ ทรงเป็น ความหวัง ใจ คือความหวัง ของทุกหัวใจความรักของพระองค์มันคงนิจนิรันดร์ อย่ามืดมิดอย่ามีชัยวิญญาณข้าร้องถึงพระเมตตาและความรักข้าขอถวายสรรเสริญ องค์พระเจ้าผู้ทรง มันคงนิจนิรันดร์ อย่ามืดมิดอย่ามีชัยวิญญาณข้าร้องถึงพระเมตตาและความรักข้าขอถวายสรรเสริญ องค์พระเจ้าผู้ทรง มันคงนิจนิรันดร์ ทรงเป็นความหวัง ใจ คือความหวัง ของทุกหัวใจความรักของพระองค์มันคงนิจนิรันดร์ ทรงเป็นความหวัง ใจ คือความหวัง ของทุกหัวใจ ความรักของพระองค์มันคงนิจนิรันดร์